สวัสดีค่ะดูข่าวกีฬาค่ำคืนนี้ค่ะเริ่มกันที่ผลงานของน้องวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ค่ะคว้าชัยชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันสิงคโปร์โอเพ่นนะคะนอกจากนั้นค่ะความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ทะยานขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกในประเภทชายเดี่ยวค่ะ การแข่งขันแบดมินตันระดับ World Tour Super 750 รายการ KFF สิงคโปร์โอเพ่นนะคะชิงเงินรางวัลรวม 33 ล้านบาทจัดกันที่สิงคโปร์ค่ะชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศน้องวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์มือ 2 ของโลกความหวังของไทยเราเจอกับหลินชุนอี้มือ 19 ของโลกจากไต้หวันสถิติคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีค่ะกุลวุฒิชนะไป 3 แต่ว่าล่าสุดในศึกสวิตโอเพ่นเมื่อเดือนมีนาคมเป็นนักแบดจากฮ่องกงชนะ 2-0 เกมนะคะส่วนแมตช์นี้กุลวุฒิโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงค่ะเอาชนะไป 2-0 เกม 21-11 25-23 นะคะเกม 2 นี้สู้กันจนถึงเกมดิวจริงๆค่ะสุดท้ายแล้วความหวังของไทยเรากุลวุฒิผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศรายการที่ 4 ในปีนี้ทำคะแนนสะสมอันดับโลกตอนนี้ค่ะแซงหน้าฉือยู่ฉีจากจีนค่ะห่างกันประมาณ 400 แต้มนะคะกุลวุฒิขึ้นไปเป็นเบอร์ 1 ของโลกอย่างไม่เป็นทางการเดี๋ยวต้องรอประกาศอันดับโลกวันอังคารที่ 3 มิถุนายนนี้ค่ะแล้ววิวจะกลายเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวคนแรกของไทยเลยนะคะที่ครองบัลลังก์มือหนึ่งของโลกและจะเป็นนักกีฬาไทยเราคนที่ 4 ค่ะถัดจากน้องเมรัชนกอินทนนท์ที่เคยได้มือหนึ่งของโลกในประเภทหญิงเดี่ยวปี 2016 บาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยเคยได้ในประเภทคู่ผสมมือหนึ่งของโลกนะคะปี 2021 ค่ะส่วนรอบชิงชนะเลิศกุลวุฒิจะเจอกับลู่กวางซูมือ 15 ของโลกจากจีนที่เฉือนชนะคริสโตโปปอฟจากฝรั่งเศสมือ 23 ของโลก 2-1 เกมพรุ่งนี้รอเชียร์วิวกันได้ค่ะจะแข่งขันเวลา 14 นาฬิกา จากนั้นการแข่งขันในประเภทคู่ผสมรอบตัดเชือกค่ะเดชาพลพัววรานุเคราะห์จับคู่กับสุพิศลาเพียวสามพรานมือ 8 ของโลกเป็นมือ 6 ของรายการเจอกับเย่หงเว่ยซึ่งจับคู่กับนิโคกอนซาเลสทานมือ 21 ของโลกจากไต้หวันปัตกับเฟรมเคยชนะมา 2 เกมรวดนะคะในการเจอกันแค่ครั้งเดียวในศึกมาเลเซียโอเพ่นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะก่อนที่คู่ของไทยเราจะผงาดคว้าแชมป์รายการนี้ด้วยนะคะ ส่วนการเจอกันครั้งที่ 2 ปรากฏว่าบาสกับเฟรมค่ะเล่นด้วยความมั่นอกมั่นใจฟอร์มเหนือกว่าเยอะใช้เวลาไป 32 นาทีชนะไป 2-0 เกม 21-12 ทั้ง 2 เกมเลยค่ะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปลุ้นแชมป์ที่ 5 ของทั้งคู่นะคะแล้วก็ลุ้นแชมป์ที่ 3 ในปีนี้จะไปเจอกับคู่มือเก๋าจากฮ่องกงตังชุนมานและเซยิงซวดคู่มือ 2 ของโลกค่ะ